สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรเดือนสิงหาคม สำหรับเดือนสิงหาคมนี้ตามดวงชะตาในจักรราศีของชาวลัคนาราศีมังกร ระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสามสิงหาคมดาวเกตกุมลัคนาส่งผลให้เจ้าชะตาช่วงนี้จะเป็นผู้ที่มีความคิดแปลกๆไม่เหมือนคนอื่นอีกทั้งยังไม่ชอบให้ผู้ใดมาจู้จี้จุกจิกกวนใจ อีกทั้งเจ้าชะตาช่วงนี้ก็จะเป็นผู้ที่มีความเชื่อมั่นในเรื่องของไสยศาสตร์ลึกลับและมีอุดมการณ์ด้านศาสนาอีกทั้งยังเป็นผู้ที่มีลางสังหรณ์ดีมักจะรู้เหตุการณ์ทั้งดีและร้ายล่วงหน้าอยู่เสมอๆอีกทั้งช่วงนี้การที่ดาวเกตกุมลัคนาเจ้าชะตาจึงเหมือนกับผู้ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาคอยปกป้องคุ้มครองไม่ให้เกิดพยันตรายใดๆถึงจะมีเหตุดีเหตุร้ายเกิดขึ้นก็มักจะรู้ล่วงหน้า อีกทั้งเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังจะสร้างสิริมงคล และเสริมดวงชะตาของเจ้าชะตาให้ดียิ่งขึ้นมากกว่าเดิม หลังวันที่สิบสามสิงหาคมไปจนตลอดทั้งเดือนช่วงนี้ดาวเกตโคจรสถิตภพวินาศส่งผลให้ช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีความศรัทธาและเชื่อมั่นในอุดมการณ์ของตนเองเป็นอย่างมาก เจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่ต่อสู้ชีวิตและมีความอดทนเป็นพิเศษโดยไม่มีความกังวลใดๆทั้งสิ้น เป็นผู้ที่มีความหนักเอาเบาสู้ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคอีกทั้งช่วงใดที่เกิดอุปสรรคและปัญหาก็มักจะมีผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจสูงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพยดาคอยปกป้องคุ้มครองให้ผ่านปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีถ้าเกิดเรื่องร้ายเกิดขึ้นเช่นการเจ็บป่วยก็จะหายสิ่งใดที่เป็นความหายนะหรืออุบัติเหตุก็จะผ่านพ้นรอดพ้นภัยพิบัติทั้งปวงสำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีช่วงเดือนสิงหาคมนี้ดาวพฤหัสและดาวอังคารเป็นดาวอุดมเกณฑ์อีกทั้งดาวศุกร์เจ้าเรือนปุตตะและเจ้าเรือนกัมมะ โคจรสถิตภพมรณะและดาวเสาร์เจ้าเรือนตนุและเจ้าเรือนกดุมภะโคจรสถิตภพกดุมภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรส่งผลดีด้านการงานด้านการเงินด้านโชคลาภและด้านคู่ครองความรักให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากทำให้ด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตาอยู่ในสภาวะที่มีความเบิกบานร่าเริงสดใส และมีความสุขจากผลประโยชน์รายได้ที่ได้รับไปจนตลอดทั้งเดือนสำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตลอดเดือนสิงหาคมนี้จะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรต่อเจ้าชะตารับฟังได้ดังคำพยากรณ์ต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวราหู ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนโคจรสถิตภพสหัชชะ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงปีกว่าๆที่ดาวราหูโคจรสถิตภพสหัชชะส่งผลให้ช่วงนี้เจ้าชะตามักจะมีโชคด้านการเงินที่มาจากมิตรสหายมาจากการติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์และมักมีโชคด้านการเงิน จากธุรกิจการงาน ที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางระยะใกล้ๆอยู่อย่างเสมอๆสร้างผลประโยชน์และรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านนี้อยู่อย่างไม่ขาด สำหรับช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ช่วงนี้รายได้ด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศก็ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่ที่มาจากด้านนี้อยู่อย่างไม่ขาด อีกทั้งการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นด้านการค้าขายด้านการทำธุรกิจโดยตรงด้านการเงินเช่นการหมุนเงินการออกเงินกู้หาดอกเบี้ยการเป็นนักธุรกิจด้านการเงินและการเป็นตัวแทนนายหน้าซื้อมาขายไปด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะอาคารร้านค้า สร้างรายได้ด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างเสมอเสมออีกทั้งช่วงนี้เจ้าชะตามีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้รับมรดกพินัยกรรมหรือมรดกตกทอดด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศหรือได้มาจากมิตรสหายที่เป็นชาวต่างชาติอีกทั้งมิตรสหายญาติพ่อแม่พี่น้องบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาคู่ครองคนรักหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้ามก็มักจะมีส่วนช่วยเหลือทำให้เกิดรายได้ด้านการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่อยู่อย่างบ่อยครั้งสำหรับรายได้ด้านการเงินที่ได้มาจากธุรกิจการงานใหญ่ที่มีรายได้สูงทั้งในประเทศและต่างประเทศก็ยังคงส่งผลดีด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม สำหรับข้อควรระวังด้านการเงินช่วงนี้รายได้ด้านการเงินที่มาจากธุรกิจการงานในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศจะมีเข้ามาอยู่เป็นจำนวนมาก ช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่หลากหลายช่องทาง ดังนั้นเจ้าชะตาควรควบคุมรายรับรายจ่ายด้านการเงินให้ดีอย่าฟุ้งเฟ้อใช้จ่ายเงินซื้อหาความสุขให้แก่ตนเองให้มากนัก อีกทั้งควรควบคุมด้านจิตใจของตนเองให้ดี อย่าปล่อยให้อำนาจด้านเสียเข้าครอบงำจิตใจได้เช่นการเล่นการพนันการใช้จ่ายเงินเลี้ยงดูมิตรสหายใจเติบใจใหญ่ให้คนกู้เงินได้โดยง่ายอาจทำให้เสียเครดิตด้านการเงินและสภาวะด้านการเงินให้เกิดการติดขัดขึ้นได้ดังนั้นถ้าควบคุมอารมณ์ใช้สติปัญญาแก้ไขสถานการณ์ให้ดีปัญหาต่างๆก็จะแก้ไขให้ผ่านลุล่วงไปได้อย่างไม่ยากที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวราหูดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพสหัชชะโยกกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนสหัชชะและเจ้าเรือนวินาศที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรและเป็นดาวอุดมเกณฑ์เป็นคู่โลกคู่ธรรมคู่ค้าขายคู่เศรษฐกิจและดาวราหูโยกกับดาวอังคารเจ้าเรือนลาภะและเจ้าเรือนพันธุเป็นคู่ธาตุลมคู่กล้าเสี่ยงและดาวราหูตรีโกณกับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนมรณะที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาจักรเป็นคู่เสื่อมเกียรติอีกทั้งดาวราหูตรีโกณกับดาวพุธเจ้าเรือนสุภะและเจ้าเรือนอริเป็นคู่ศัตรูคู่ผลประโยชน์และโยกกับดาวเกตและลัคนาจึงส่งผลดีและผลเสียด้านการเงินดังกล่าวไว้เบื้องต้น สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรตลอดเดือนสิงหาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงานดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวศุกร์ ระยะวันที่สองถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมโคจรสถิตภพมรณะ ส่งผลให้ธุรกิจด้านการงานของเจ้าชะตาช่วงนี้ถ้าได้ร่วมหุ้นลงทุนกับผู้อื่นทำธุรกิจการงานในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี สำหรับธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินเช่นการหมุนเงินการออกเงินกู้หาดอกเบี้ยการเป็นตัวแทนนายหน้าหรือการเป็นนักธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินโดยตรงถ้าได้ริเริ่มลงทุนหรือทำงานด้านนี้จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี อีกทั้งช่วงนี้เจ้าชะตามีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้รับมรดกพินัยกรรมที่เกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ เป็นอสังหาริมทรัพย์ที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศสำหรับการงานในช่วงนี้ธุรกิจการงานในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศจะดำเนินไปอย่างราบรื่นมิตรสหายญาติพ่อแม่พี่น้องบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชา ช่วงนี้จะให้ความร่วมมือสนับสนุนด้านธุรกิจการงานของเจ้าชะตาเป็นอย่างดีและมักจะนำโชคใหญ่ด้านการงานมาให้อย่างเสมอเสมอ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการค้าขายทุกชนิด ด้านการค้าขายจะเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากการริเริ่มสร้างสรรค์รูปแบบการค้าขายแบบใหม่ๆโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการค้าขาย มีโอกาสประสบผลสำเร็จในภายภาคหน้าเป็นอย่างสูง สำหรับผู้ที่ทำงานประจำเช่นทำงานบริษัทห้างร้านโรงงาน รับเหมารับจ้างรับราชการหรือผู้ประกอบธุรกิจงานกลางคืนด้านการงานจะพัฒนาก้าวหน้าขึ้นเป็นอย่างมากและมักมีโชคด้านการงานอยู่อย่างเสมอเสมอ อีกทั้งช่วงนี้เจ้าชะตาจะได้รับหน้าที่ตำแหน่งใหม่ๆเช่นได้รับหน้าที่ให้ไปดูงานยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศและจะประสบผลสำเร็จเป็นที่ถูกใจของผู้มีอำนาจสูงด้านการงาน ทำให้ด้านการงานเจริญรุ่งเรืองขึ้นมากกว่าเดิม สำหรับนิสิตนักศึกษาช่วงนี้การริเริ่มด้านการศึกษาในศาสตร์แขนงใหม่ๆมีโอกาสสูงที่จะประสบผลสำเร็จด้านการศึกษาด้านนี้เป็นอย่างดี ช่วงนี้มีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้ไปศึกษาต่อยังสถานศึกษาใหม่ๆที่สูงขึ้นมากกว่าเดิมเช่นย้ายไปศึกษาในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศสำหรับผู้ที่ตกงานว่างงานกำลังหางานทำหรือกำลังสมัครงานจะได้งานที่ดีทำดังหวังสำหรับการสมัครงานช่วงนี้ถ้าได้สมัครงานในบริษัทห้างร้านโรงงานที่เจ้าของกิจการเป็นชาวต่างชาติหรือการไปทำงานยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศมีโอกาสจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างสูงในภายภาคหน้า สำหรับข้อควรระวังด้านการงานช่วงนี้ด้านการงานที่ลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ จะเจริญรุ่งเรืองสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการงานเป็นอย่างมาก ดังนั้นด้านธุรกิจการงานควรควบคุมดูแลให้รัดกุมอย่าไว้ใจบุตร อย่าไว้ใจบุตร อย่าไว้ใจบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาบางคนให้มากนัก ควรหลีกเลี่ยงการมอบหมายหน้าที่การงานที่สำคัญซึ่งอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายให้เกิดขึ้นได้ในภายหลัง อีกทั้งช่วงนี้บุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาบางคนอาจเจ็บไข้ได้ป่วย หรือนำเรื่องเดือดร้อนยุ่งยากมาให้ทำให้ต้องเสียทรัพย์หรือส่งผลให้ด้านการเงินเกิดความล่าช้าและเสียหายให้เกิดขึ้นได้ ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวศุกร์ดาวแห่งการงานที่เป็นทั้งเจ้าเรือนปุตตะและเจ้าเรือนกัมมะโคจรสถิตภพมรณะเล็งดาวเสาร์ที่เป็นทั้งเจ้าเรือนตนุและเจ้าเรือนกดุมภะ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นคู่ศัตรูและจตุโกณกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนวินาศและเจ้าเรือนสหัชชะที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรและเป็นอุดมเกณฑ์เป็นคู่โชคคู่ทรัพย์และจตุโกณกับดาวอังคาร ที่เป็นทั้งเจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนลาภะ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคเป็นคู่มิตรและดาวศุกร์ดาวแห่งการงานจตุโกณกับดาวมฤตยูเจ้าเรือนกดุมภะเป็นคู่เสียทรัพย์จึงส่งผลดีและผลเสียด้านการงานดังกล่าวไว้เบื้องต้น สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีมังกรตลอดเดือนสิงหาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของคู่ครองความรักดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวจันทร์ สำหรับดาวจันทร์เป็นดาวที่โคจรเร็วหนึ่งราศีประมาณสองวันครึ่ง ดังนั้นด้านความรักมักจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอๆในระยะที่ดาวจันทร์โคจรผ่านภพต่างๆตลอดทั้งเดือนสำหรับดาวศุกร์ดาวแห่งความรักอีกหนึ่งดวงระยะวันที่สองถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมโคจรสถิตภพมรณะ สำหรับคนโสดดาวแห่งความรักยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยจะดีนักถึงเจ้าชะตาจะมีโอกาสได้พบรักก็มักจะได้พบกับผู้คนที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือเป็นชาวต่างชาติโอกาสที่จะได้อยู่ร่วมคู่กันมีอยู่น้อยมากส่วนใหญ่มักจะต้องห่างเหินจากกันหรือเกิดการเจ็บป่วยสร้างความเดือดร้อนให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากดังนั้นช่วงนี้อดใจรอไว้ก่อนจะเป็นการดีครับ สำหรับช่วงที่ดีอยู่ในช่วงระหว่างวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนช่วงนี้ดาวศุกร์ดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพสุภะ ส่งผลให้ดาวแห่งความรักช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับคนโสดช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้พบรัก ผู้ที่ได้พบจะเป็นผู้ที่มีรักแท้ซื่อสัตย์มั่นคงและจริงใจ เป็นผู้ที่บูชาความรักอยู่เหนือสิ่งอื่นใด คือผู้ที่รักใครแล้วรักจริงเชื่อมั่นอย่างจริงจังจริงใจ และมีความมั่นคงซื่อสัตย์ด้านความรักเป็นอย่างมากถึงจะยากดีมีจนอย่างไรก็ไม่เป็นอุปสรรคหรือปัญหาข้อรังเกียจใดๆทั้งสิ้น อีกทั้งยังเป็นผู้ที่มีฐานะหลักฐานทั้งด้านการเงินและด้านการงานดีเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือเป็นชาวต่างชาติหรืออาจจะเป็นผู้ที่พบเจอกันในระหว่างทำธุรกิจด้านการงานในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศโดยมิตรสหายบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาแนะนำให้ได้รู้จักหรือเป็นผู้ที่พบเจอกันอย่างบังเอิญในงานพบปะสังสรรค์งานสังคมโดยมิตรสหายแนะนำให้ได้รู้จัก สำหรับข้อควรระวังในการหาใครสักคนมาเป็นคู่ร่วมชีวิตรัก ช่วงนี้การตัดสินใจในการเลือกคู่ควรพิจารณาไตร่ตรองให้ดีเพราะผู้ที่จะได้พบจะเป็นผู้ที่มีผู้ติดพันอยู่มากหน้าหลายตาดังนั้นอุปสรรคปัญหาด้านการสานสัมพันธ์รักจึงมักมีเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอเสมอ นับได้ว่าโอกาสที่จะได้มาเป็นคู่ครองมีครึ่งต่อครึ่ง ที่จะได้มาเป็นคู่ครองดังหวัง อีกทั้งผู้ที่ได้พบส่วนใหญ่มักจะเป็นผู้ที่มีจิตใจโลเลไม่มั่นคงหรือจริงจังด้านความรักอาจส่งผลให้เจ้าชะตาเกิดความผิดหวังและเสียหายในการใช้ชีวิตคู่ให้เกิดขึ้นได้ในภายหลัง ดังนั้นควรพิจารณาให้ดีเลือกสรรผู้ที่จะมาเป็นคู่ร่วมชีวิตรักให้ดี ผู้ที่เป็นรักแท้จะเป็นผู้ที่นำโชคและนำสิ่งดีๆมาให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างเสมอๆโดยไม่หวังสิ่งอื่นใดตอบแทนอีกทั้งผู้ที่จะเป็นรักแท้ที่แท้จริงจะเป็นผู้ที่มีอายุอยู่ในวัยไล่เลี่ยกันหรืออ่อนวัยกว่าแต่งงานแล้วชีวิตรักจึงจะดำเนินไปอย่างราบรื่นอุดมด้วยทรัพย์สินเงินทองบ้านที่ดินและตำแหน่งหน้าที่การงาน อีกทั้งยังมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้ไปลงหลักปักฐานในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศและใช้ชีวิตรักอยู่ร่วมกันจนแก่จนเฒ่า สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมช่วงนี้ด้านคู่ครองความรักจะมีความซื่อสัตย์ถาวรและจริงใจต่อกันเป็นอย่างมากช่วงนี้เจ้าชะตามีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้ร่วมมือกับคู่ครองคนรักช่วยกันทำมาหากินถึงอุปสรรคและปัญหาด้านการทำงานจะมีอยู่บ้าง เช่นต้องแยกย้ายกันไปทำงานในที่ที่ห่างไกล ส่งผลให้ด้านคู่ครองความรักอาจมีความชืดชาและห่างเหินกันอยู่บ้าง แต่เจ้าชะตาก็มีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้พาคู่ครองคนรักไปทำธุรกิจการงานร่วมกันในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศในรูปแบบของการท่องเที่ยวไปด้วยและทำธุรกิจด้านการงานไปด้วย ส่งผลให้ด้านคู่ครองความรักมีความสดใสหวานชื่นและปรองดองกันเป็นอย่างดี อีกทั้งช่วงนี้เจ้าชะตายังมีโอกาสที่จะได้พากันไปออกงานสังคมพบปะสังสรรค์กับมิตรสหายและงานรื่นเริงอยู่อย่างบ่อยครั้งทำให้ความรักมีความสดชื่นเพิ่มมากขึ้น สำหรับอุปสรรคและปัญหาพอมีอยู่บ้างช่วงนี้ด้านความรักเจ้าชะตาควรมีจิตใจที่หนักแน่นต่อกันเป็นพิเศษเพราะการที่ได้ออกงานสังคมได้สังสรรค์พบปะกับผู้คนมากหน้าหลายตา ทำให้ความหึงหวงหวาดระแวงด้านความรักมีเกิดขึ้นอยู่บ้างไม่มากก็น้อยดังนั้นควรปรับความเข้าใจกันให้ดีรักษาอารมณ์ที่ดีต่อกันไว้ให้เพิ่มมากขึ้น อุปสรรคและปัญหาด้านความรักถึงจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี อีกทั้งช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมังกรท่านใด ที่ยังไม่มีบุตรธิดาและต้องการมีบุตรธิดา มีโอกาสที่จะได้บุตรธิดาดังหวังในช่วงนี้สำหรับบุตรธิดาต่อไปในภายภาคหน้าจะประพฤติตนดีมีความรู้ความสามารถเชื่อฟังคำสั่งสอนของบุพการีและจะนำชื่อเสียงมาให้แก่วงตระกูล สำหรับผู้ที่มีบุตรธิดาอยู่แล้วช่วงนี้อาจจะได้สมาชิกใหม่ตัวน้อยๆเข้ามาสู่ครอบครัวสร้างความชื่นชมและสีสันให้แก่ครอบครัวเป็นอย่างมากสำหรับผู้ที่มีบุตรธิดาที่เติบใหญ่แล้วบุตรธิดาจะเป็นที่พึ่งพาอาศัยและให้การช่วยเหลือครอบครัวเป็นอย่างดีอีกทั้งยังนำชื่อเสียงเกียรติยศในด้านใดด้านหนึ่งมาให้แก่วงตระกูลสรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมังกรตลอดเดือนสิงหาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวอังคาร ระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบหกสิงหาคม โคจรสถิตภพปุตตะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวประเกษตรและเป็นดาวราชาโชคและเป็นอุดมเกณฑ์ส่งผลให้ช่วงนี้เจ้าชะตามักมีโชคลาภเป็นเงินก้อนใหญ่ที่มาจากด้านธุรกิจการงานที่ไปลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดช่วงนี้ไม่ว่าจะลงทุนทำธุรกิจทั้งด้านการเงินและด้านการงาน เจ้าชะตามักจะมีโชคประสบผลสำเร็จอยู่อย่างเสมอเสมอ อีกทั้งช่วงนี้จะมีโชคใหญ่ที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะและเจ้าชะตามีเกณฑ์เป็นอย่างสูงในช่วงนี้จะได้บ้านใหม่รถใหม่ที่ดินที่อยู่อาศัยใหม่ที่กว้างขวางและดีขึ้นมากกว่าเดิม สำหรับด้านธุรกิจการค้าขายการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆด้านการค้าขายและการริเริ่มขยายสาขาในช่วงนี้มักจะมีโชคประสบผลสำเร็จสร้างความเจริญรุ่งเรืองด้านการค้าขายให้ได้ดังหวัง สำหรับผู้ที่ทำงานประจำมักมีโชคได้เลื่อนขั้นเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานให้สูงขึ้น และได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม สำหรับนิสิตนักศึกษามักมีโชคประสบผลสำเร็จด้านการศึกษาอยู่อย่างเสมอเสมออีกทั้งยังจะโชคดีได้ไปศึกษาต่อยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศสำหรับผู้ที่ตกงานว่างงานกำลังหางานทำจะโชคดีได้งานที่ดีทำดังหวัง สำหรับช่วงนี้โอกาสที่จะเกิดโชคใหญ่ด้านมรดกพินัยกรรม หรือมรดกตกทอดด้านต่างๆมีเป็นอย่างสูงอีกทั้งการลงทุนเสี่ยงโชคในด้านต่างๆมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะประสบผลสำเร็จดังหวัง สำหรับข้อควรระวังด้านโชคลาภหรือการถูกขัดลาภช่วงนี้อุบัติเหตุด้านโชคลาภที่เกี่ยวกับด้านการเงินมักจะมีเกิดขึ้น ทั้งนี้เพราะหุ้นส่วนลูกน้องบริวารและเพศตรงข้ามบางคน อาจจะทำให้สภาวะความเสียหายด้านโชคลาภให้เกิดขึ้นได้ เช่นอาจจะได้โชคลาภมาล่าช้าไม่ทันกำหนดเวลา ดังนั้นเจ้าชะตาควรอย่าไว้ใจคนบางคนให้มากนักโดยเฉพาะคนสนิทที่อยู่ข้างกายอาจทำให้เกิดความเสียหายและที่มาแห่งโชคลาภให้เกิดขึ้นได้ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอังคารดาวแห่งโชคลาภที่เป็นทั้งเจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนลาภะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคดาวประเกษตรและเป็นอุดมเกณฑ์อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพฤหัสเจ้าเรือนสหัชชะและเจ้าเรือนวินาศที่เป็นดาวจุลจักรและเป็นอุดมเกณฑ์เป็นคู่สมพลและดาวอังคารอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวมฤตยูเจ้าเรือนกดุมภะเป็นคู่อุบัติเหตุและดาวอังคารดาวแห่งโชคลาภโยกกับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนมรณะที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาจักรเป็นคู่ศัตรูคู่ขยันอีกทั้งดาวอังคารยังโยกกับดาวพุธเจ้าเรือนอริและเจ้าเรือนสุภะเป็นคู่วาทะคู่วิชาการ และดาวอังคารโยกกับดาวราหูเป็นคู่ธาตุลมคู่กล้าเสี่ยงคู่นักเลงอีกทั้งดาวอังคารยังตรีโกณกับดาวเกตเป็นคู่เสริมพลังและตรีโกณลัคนาจึงส่งผลดีและผลเสียด้านโชคลาภหรือการถูกขัดลาภให้เกิดขึ้นได้ดังกล่าวไว้เบื้องต้น สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีมังกรตลอดเดือนสิงหาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตา ทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรคือ ทิศประจำตัวตนคือทิศใต้ ทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ตอนล่างฝั่งอ่าวไทย ทิศแห่งการงานคือทิศตะวันตก ทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนล่าง ทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ตอนบนสำหรับการคำนวณหาทิศสิริมงคล ให้ใช้ที่อยู่ปัจจุบันเป็นศูนย์กลางและคำนวณหาทิศสิริมงคลดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้กับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวันเช่นจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปประกอบกิจการด้านต่างๆหันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคล เดินทางออกจากบ้านมุ่งหน้าไปทางทิศที่ดีซื้อบ้านใหม่เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคล จอดรถหันหัวรถไปในทิศทางที่ดี โต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกนั่งในเก้าอี้นั่งในทิศที่ดี ทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีมังกรครับสำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรคือ เลขเจ็ดเลขประจำตัวตน เลขแปดเลขแห่งการเงิน เลขหกเลขแห่งการงาน เลขสี่เลขแห่งความเจริญรุ่งเรือง เลขสามเลขแห่งโชคลาภ สำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาให้เกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวันใช้ในการสวดมนต์กี่จบ ปักธูปบูชาพระกี่ดอกใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตร เอ ที เอ็ม และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนไว้บ้าง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับเลขหกเลขแห่งการงานปักธูปยี่สิบเอ็ดดอกบูชาพระพุทธรูปปางรำพึงเลขแปดเลขแห่งการเงินปักธูปสิบสองดอกบูชาพระพุทธรูปปางป่าเลไล เลขสี่เลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองปักธูปสิบเจ็ดดอกบูชาพระพุทธรูปปางอุ้มบาทเลขสามเลขแห่งโชคลาภปักธูปแปดดอกบูชาพระพุทธรูปปางสายญาติจะอธิษฐานขอพรสิ่งใดได้ตามความประสงค์จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้านคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นภยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวง มีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับโชคดีมีความสุขตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ